สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวรพลอีสานบ้านโนนนะครับคลิปนี้จะพาทุกท่านไปชมมายากล ที่ผมจะชมมีอยู่สองอย่างนะพี่น้องมายากลต่อกระดาษกับมายากลคนตาทิพย์พี่น้อง คลิปแรกนะครับจะให้พี่น้องช่วงแรกจะให้พี่น้องเมือง มายากลต่อกระดาษนะครับผู้ชายคนนี้นะครับสามารถต่อกระดาษที่เขาฉีกขาดมุนอุ้ยปุ้ยนะครับแล้วให้เขาไปต่อ เสมือนว่ากระดาษชิ้นนั้นบ่เคยได้ฉีกได้ขาดมาก่อนพี่น้อง ซึ่งเป็นที่ เป็นตะเลือเสื้อนะพี่น้องนะครับ และมายากลที่จะได้ฝากในคลิปนี้ก็อีกอันนึงก็คือมายากลคนตาทิพย์นะครับ เป็นมายากลที่ผมก็ ทึ่งนะครับหลงงง คือเขาเขียนข้อความหยังก็ตาม เขาสามารถรับรู้ได้ว่าเขาเขียนอีหยัง เขียนข้อความหยังตั้งที่เขาบ่ได้เมืองนำเฮาแล้ว เขาก็สามารถ ที่จะรู้ว่าเขาเขียนข้อความอย่างโดยที่เขาไม่ได้เปิดกระดาษชิ้นนั้นออกมาเมือง ซึ่งมันอาจจะเป็น มายากลหรือมนต์ผมก็บ่แน่ใจเนาะพี่น้อง พี่น้องครับ จังใดกะไปติดตาม ชมกันในคลิปนี้เลยพี่น้องมายากลต่อกระดาษกับมายากลคนตาทิพย์ครับจังใดพี่น้องก็ให้เมืองจนจบคลิปด้วยพี่น้องพี่น้องที่ทึ่งในความสามารถของผู้ชายคนนี้นะครับ เป็นสิ่งที่อัศจรรย์เหลือเชื่อ จังใดก็จบคลิปแล้วพี่น้องจะทึ่งในความสามารถของเขาครับ ไปเมืองนำกันพี่น้อง
ไปเลยดูนี่แหละนี่ เพียง
ดึงเอา
สิ
ลูกชิ้น
ได้ได้
ใจว่า
เออ
เต็มร้อยเนาะ
เออได้แล้วโอเค
เออ
เออ
ไปนั่งอยู่
อามากเตอามากเต อามากเตอามากเต
ลูกชิ้นนี่
มายากล
ต้องเสียเด้อ
ว่าบ้านเวลาปากว่าเสียเสียมันรู้กันเนาะ
โอ้ยใช่
เขา มันกินอะไรไปให้ไอ้หัวนะ
2 1 เป็น 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8เดี๋ยวเรียนมายากลในลุงกับพอกัน
ไปเยอะไปเยอะ
ว่าบักเตี้ยนี่มันมีปัญญา
ไว้กุ่นในเบื้องนั้นนะ
มันกินเหร
ย่อกัน
เขาว่ามึงตัวเมียมึงได้
โอ้ได้บอกมาเลย มายากลนี่
มัน โอ้ยเล่นเสียอะไร ลูกอีซึน
เดี๋ยวให้มันลงกันเนาะแต่เห็นกับตาจ้ะ
อ๋อโย่นะ มันแพ้มันเลยนี่ บอสลูกน้องเฮ็ดแบบนี้นะมันแพ้มันเลย อ๋อมึงไปหาตัวคนรอ
มันขึ้นกับเฮ็ดอยู่แต่ว่าบ่ได้เบิ่งมันขึ้นนี่เบิ่งมัน
อัน เงินเดือนไต้หวันบ่เอาไปใช้เนาะ ไปหาให้กินแบบนี้เนาะมึงบ่ได้เฮ็ดงานเนาะ โอ้ยกูเฮ็ดได้แบบนี้โอ้ย นั่นเห็นบ่น่ะ เรียบร้อยบ่ เอา มึงเก่งอีหลีบักเจนี่ นั่น
นี่แหละ
เอาตรวจเบิ่งดู เอา
นี่นี่ตรงนั้น
แต่ว่า
เห็นกับตาจริง
ซิตี้เนี่ย
สิเล่นกวนให้เบิ่ง
มายากลมายากล
มายากลให้เบิ่งจะว่าอันนี้ก็
อาจารย์ที่
ให้ไปเขียนหยังกะสั่งบ่ต้องให้ผมเห็นอันที่เขียนมาดิ
เห็นใส่กระดาษแบบนี้บ่
แต่ขอให้ถิ่มลงในยันผม
เออ
แล้วผมสิเอามากะเตเอามากะเตลงในนี่แหละผมจะเลยว่าเขียนหยังให้นี่
ป้า ไอ้น้ำข้าวบาท
ไปเลย
กินข้าวบาทพ่อเนาะลูกเนาะข้าวบาทพ่อ
เอา แล้วจะให้เขียนให้นี่
กินแล้ว
เขียนเอามาถิ่มลงนี่พับดิพับมุนๆเป็น
เอามาถามเบิ่งนำกันบ่นี่ เอา นี่แหละคนเฮานี่ต้องหาประสบการณ์โอ้ย
บ่เขียนแล้วให้เป็นวงกลมนะ เอาเป็นวงกลมมาถิ่มลงในยันคอยตัวนี้ สามเทีย
อืม
ให้ถึงนี่
อืม
เราค่อยสิเงยหน้าขึ้นค่อยซองสอดเลยว่าเจ้าเขียนหยัง แล้วจะไปเขียนสองคนนี่เอาไป
เอาซื้อเขียนก่อนเขียนรถ
เขียนแล้วอันให้
คิดแล้วเขียนก่อนเดี๋ยวคิด
ยองกันมุนนะ
นะ
เป็นเอาเป็นวงกลมนะเป็นวงบ่ต้องกลมไรก็ได้ให้มันถิ่มลงในยันนี่ แล้วจะสิเขียนนี่นี่ปากกา
เอาเขียนแม่ลูกศิษย์เขียนหนังสือบ่เป็น
เป็นตัวเลขเป็นตัวยังไงใช่
เอาก่อนเป็นเรื่องสถิติ
เอาข่อยสิหนี้ก็ได้นี่ให้เจ้าเขียนเลย
เอาลูกศิษย์เขียน
เขียนแบบว่ามันเสีย
เขียนก็ได้ว่ามัน มักผู้นั้นผู้นี้มักวัดน้องหอยมักผู้ใดก็ว่าตัว เขียนเป็น
มาว่าเอาเซ็กก่อนไอ้ตัวเซ็กก่อนเซ็กก่อน
เขาเขียนได้บ่เฮ้ย
เอาเขียนก็ได้
โอ้เขียนแล้วบ่เขียนแล้วบ่เอามาอ่านคนเขียนมาแล้วนี่
ได้เขียน
ในกระดาษเลย
ท้าพิสูจน์กันเลยครับ
พี่น้องผมเขียนแล้ว แต่ว่าเพิ่นยังบ่เห็นเด้อว่าเพิ่นสิมาทายถูกบ่อันนี้ผมเขียนละแต่ผมจะวางไว้
นี่หรอภาพ ให้เขียนกับสร้างจะว่ายองคนมุน
เพิ่นสิทายถูกบ่ อ่าครับ
ไปถิ่มลงในน่ะยองมุนแล้วให้บอกนะ
ยอง ยองมุนๆจักหน่อยมันบ่
ยองมุนมุนดิเอามุนมุนนะมุนมุนไปได้ก็ได้เพียงจะเห็นมันนะเดี๋ยวเขาย่างไปครับเขียนแล้วบอกเด้อเขียนจังซี่เขียนแล้วบอก
ให้ มันเป็นคือลูกบอล
จังซี่เนาะ
เอาไปเงี้ยวอีกให้มันเป็นคือลูกบอล
อ่ะ
เอาพอซึ่งเจ้าไปเงี้ยวเสียมันเลย
กูจะพาไปหาเงินอยู่
อันนี้พี่น้อง ผมเขียนหยังพี่น้องก็เขียนแล้วเนาะพี่น้องอันนี้ผมยองแล้ว
เอามันมุน ยองมุนหน่อย
บัดนี้เพิ่นสิมาทายเพิ่นสิมา
กันยองมุนเดี๋ยวเขาจะยองให้
โอเคแล้วละ
แล้วหรอวะ
เอามันเงี้ยว
เอามันมุนไหมยองมันมุนไหม
บ่
สามเทีย
สามบ่
สามเทียลงพกไงนี่
เรื่องเงินเนี่ย
บ่แม่นให้ทิมจังซี่นะ
ฮะ
ทิมปกลงสินะ
โอ้ อันตั้งไว้บ่นี่
เออตั้งไม้ทิมปกลง
เอา หนึ่ง
เออ เออ
สองเอา
โอ้ยสิมบ่ถือเป้านี่ก็ได้
เอาเจ้าไปทิมใส่ก็ได้เอาทิมลงแล้ว รอใส่ก็ได้บ่ต้องเห็นนะเอาไปทิมเลยตัวนี้
เออ เออ
ถามเทียบบ่
ว่าหูจัก
เอาไปทิมเลยไปเหี่ยวซื้อ
เออพ่อเออ
หนึ่ง
บ่เดี๋ยวเจ้าไปทิมใส่นะเดี๋ยวเอาลงขวดลงยังก็ได้ทิมลงใส่ปากกาให้ ฮะ ทิมพิซซ่าออก
เออบ่มากะเตบ่มากะเต
ขันบ่ออก
นี่เรา
ถิ่มเลย
ขันบ่ทิมพิซซ่าออกเข้าข่อยเลย
พ่อซื้อให้เลย
เออ มากะเตบ่มากะเตรถ
อนามากเตอนามากเต
มากะเตบ่มากะเตรถ
อนามากเต
มากะเตบ่มากะเต เตบ่ตัวนี้
ตัวเขียนคำว่านายเตื่อย
เออ
แม่นบ่เฮ้ย อย่าตัวเฮาดิ
แม่นบ่วะ
แม่นบ่พี่น้อง
ฮะ
แม่นครับแม่น
บ่
เออ
มาวันเดี มาเอากระดาษมาอีกตัวนึงเนาะ
เอาสีกมาเมืองบ่เด้อ
ฮะ
กระดาษตัวนั้นเปิดออก
แม่นอยู่บ่ตัวเขียนคำนี้บ่
ได้ละกระดาษใช่ละกระดาษใส่ไม่ใช่
เปิดออกเปิดออกกระดาษ
กระดาษทิมเด้บ่ให้เฮาเห็นเด้เฮาบ่เบิ่งเด้
บ่ตัวเบิ่งสิไปให้ตู้เซ็นเมืองว่าเฮาเขียนว่าคำว่าเตยอีหลี
กระดาษใส่ กระดาษ
ตัวเขียนคำว่านายเตย
เออแม่นแม่นแม่น
แล้วแต่ตัวเขียนนะ
แต่ว่ากระดาษทีมใส่ไม่ใช่
แม่นพี่น้อง
มา
เกมทายใจพี่น้อง ผู้ทายบ่รู้เด้อว่าเขียนอีหยังอยู่นี่ แต่ว่าเพิ่นอยู่พูนไกลๆพุ่น แต่สิให้เพิ่นมาทายว่าตู้ว่างเขียนอีหยัง เขียนมันออกแน่
ตู้ยังวะ
อยู่ไกลๆพุ่นพี่น้อง ผู้เพิ่นสิทายย่างอยู่ไกลๆเนาะ
อนามากเต
อันนี้ผู้เขียนอยู่เขียนอยู่นี่
ยองกันม่วนเด้อกว่าเด้อ
ผมรักเขียนเลย
ยองกันม่วน
เออมา
ภาคอย่างมันกินเนี่ยมัน
ผมเขียนผิด
โอ้ยภาคอย่างมันว่าไม่ว่าทั้งกูตีนว่างเหรอ
ให้อ่านออกดิ ให้อ่านออกดิ
ก็ว่าแล้วกูท้าบอกเขาก็เป็นแบบมึงแหละไอ้ปองกูก็เอาไปเมื่อไรแล้ว
อ่านออกนะ
โอ้ยมันอ่านได้เยอะแต่มันเขียนบ่ถือกันทุกมื้อนี้
นี่พี่น้องเขียนออกมาแล้ว แต่ผมเขียนตัวนี้เด้อ แต่ผู้ท้ายอยู่ย่างงงๆอยู่พุ่นพี่น้อง นี่ย่างอยู่ไกลๆอันนี้ผมทาย
ยองกันม่วน
แล้ววันนี้ผมจะยองม่นๆให้บัดนี้
เจ้า ลงจะไปรู้กูไป หามือ
วันนี้ยองม่นๆทันได้กันพี่น้อง
แล้วเราบ่แล้วเราบ่
มึงเด้อมึงเด้อ
เออ
นั่งก็ต้องยองอยู่อย่างนี้
เอาให้เพื่อนเบิ่งใส่กล่องก่อน
มึงแล้วใช่แล้ว นี่ถ้าผมเขียนแบบนี้ครับผู้ย่างพุ่นผู้ทายงงๆอยู่พุ่นนี่ถ้าผมเขียนตัวนี้
เออ
แล้วสิปิดไว้บัดนี้ ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้
เอองวดหน้าเพิ่นสิให้ลีก
ลุงบางลุงบาง
ไว้
อนามากเต
บ่มักกะติ
ยองมันพี่น้อง
มักกะติบ่มักกะติ
วางสามเที่ยวบอกเพิ่นว่า
เออ
วางสามเที่ยวบอกเลย
ทำแม่เบิ่งก่อนบ่
บ่ก็ต้องก็เบิ่งกันดิ
ต้อง เขาเบิ่งก่อนดิ
เออมา
ยองกันม่วนเห็นลงยันเฮาเด้
อ่ะรู้วางวางทีม
หันยันมาเฮา
เดี๋ยวขอที่ทายคือต่อ
ดูด้วยครับท้าพิสูจน์
เอาเอา
หนึ่งครั้ง
ยองมันม่วนม่วนม่วนเอามันม่วนแบบนี้มันม่วน
เอาม้วนบ่
เอามันม่วนดิเจ้าเอาไม้ยองไม้เหนือมันม่วน
เดี๋ยวลุงว่าลุง
ลูกพี่
เอาคนนี้ก็ได้ยองไม้มันม่วน มันม่วนมาได้แต่ว่าแค่เป็นเหลี่ยม
นี่ละไอ้ที่ว่าไอ้ พงแสงไม่ได้ก็บ่เคยเสียคนดอก แต่ว่าอันนวดนี่สิลองเบิ่ง
เสียแล้ว
มันสองเที่ยวแล้วสิเสียหรือบ่เสีย
ครั้งที่สามมัน
ครั้งที่สามนี่นี่เด้อ
ได้แล้ววะ
ครั้งที่สามเสีย100%เล่นปะ
พวกแสงไม่ได้บ่เคยเสียคนนะ เอาโยนให้ลูกพี่โยนบ่
ลูกพี่โยนน่ะ เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันละหนึ่ง
หนึ่ง สอง
สอง
สาม
สาม
เอาลงนี่ไหมเจ้าต้องโยนจังซี่ดิ
เออ
ปกจังซี่นะเดี๋ยว
ลงให้ไม่ถึง
ปก
เอาไม่บ่
ปกสามเดียว
สามเดียว
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
ทิมไปมึงได้ก็ได้ทิมไปข้างนอกหัวก็ได้
อันนี้ทิมแถวนี้
เดี๋ยวขันยางให้พี่เห็น
มันก็เป็นปอบไปกินนี่เนาะ
วางไหนวางไหนมันวางไหนอันมากตี
บ่มักกะเตะบ่มักกะเตะรถ
ไปทำอะไรอีกวะ
โอ้แต่ละคนนี่เนาะมือเนี่ย
ป้าบอกจะเกี่ยวปะ
บ่ก็สิได้ไปตลาดอยู่
โอ้
เดี๋ยวจะจับมุมกล้องกันมัน จับมุมกล้องกันได้พี่น้องเด้อ
จับ
เพราะกันวันนี้เขาบอกจะไปเป็นท่าทายมันได้บัดนี้ ว่าที่มาเนี่ยเรียกออกไปเป็นท่าทายมันได้ดี
ฮะ มันบ่มีเกมเล่น มันบ่มีเกมขอเลขบ่วะ
เกี่ยวกับมันก็ด้วยแต่
มันบ่เป็นตะบ่มันเนี่ยมันสิเสกหนังเขาท้องนี่ พูดมาแล้วพ่อหมอ
อันมากตี
มาแล้วพี่น้อง
บ่มักกะเตะ
อันมากตี
เอากินก็ลูกบ่กินนี่พอซื้อ
เดี๋ยวไปม่อม
ประกาศ
ได้ไหม ม่อมหมอเพิ่นดี
โอ้ ตัวนี้
คิดยากหลายบ่
ผมรักคุณ
เป็นจะได้พี่น้องเป็นจะได้หมอท้ายแล้ว
แม่นบ่
ผมรักคุณบ่
เขียนคำนี้บ่
เออผ้าที่มันเสีย
แม่นบ่เรื่องไหน
แมน
แม่นบ่
เอากันยังเปิดกล้องพี่น้องมองอยู่ในโรงยานก่อนสิพัน
แม่นบ่ แม่นบ่นะ
แมน
ยัดตัวพอหมอเด้นี่นี่นี่
ที่แรกบอกวางเข็มมัน
นี่แม่นบ่
แมน
รักกินสินะ
แมนว่าถ่ายคลิป เป็นจะได้พี่น้องเสื้อเราประตูเส้น
ผมรักคุณ อันนั้นมากะเตนี่คือรักลงมา
หรือเปล่า
มึงไปเขียนมาบ่มึงอยากกลัว
นี่ผมนี่คุณ
เจ้าเขียนบริษัทเขาได้เขียนไว้ผมรักคุณ
ผมรักคุณคันพ่อเมียแล้วตัวเปิดเบิ่งก็ได้แม่นบ่แม่น
ผมรัก
พอซื่นนี่เขียนคำว่า เสร็จแล้วก็เขียนไว้รักอ้อยรักน้อย
กูบ่เกี่ยว
พอบางผมรักคุณ
กูเกี่ยวนั่นแค่ผมคำแรกกูก็พอใจแล้ว ถือบ่ถือกูบ่เกี่ยว
คือ ต่อไปเป็นเกมต่อกระดาษ
นี่คือสิสูบยาที่กันบ่เล่นกลที่สูบยาอีหลีนี่
กระดาษเป็นแผ่นเป็นแผ่น
โอ้
เพิ่นจะฉีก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 มุนๆแล้วก็
สี่เบิ่งสี่
ผมสิฉีกมุนๆแล้วให้เพิ่นพับโอนเพิ่นสิฉีกมุนแล้วก็พับเพิ่นสิต่อขึ้นแล้วอีกจักหน่อยไปเมืองพี่น้อง
สี่
ตอนนี้เพิ่นฉีกกระดาษฉีกมุนๆเลย
เอาไทยไปครับครับ
สีกเลย
นี่แหละเจ้าพ่อพงแสนวิไล
ฉีกครับ
ว่าบ่เคยเสียคนแต่ว่าจะลองเบิ่งว่า
โอ้ยเว้าดีๆออกอากาศว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่นี่เขาจะไม่
มัน เอา
กินนี่
มันจะยิงกันยังใส่เลยเนาะนี่
ฉีกฉีกตรงนี้วะ
เออ
อ่ะฉีกแล้ว
เอาชิ้นส่วนมาให้เบิดเด้อเอาไว้หมองเดียวกันเบิดเลยชิ้นส่วนเจ้าทิม
แม่นบ่
ว่ามันสิสูญหายหน้ากระดาษนะ
นี่เด้อ
ถ้าท่านเป็นหูจอกมองแปลงเนี่ย
ใส่ลุง ขอกาแฟนี่ลุง
เอา
ตอนนี้ฉีกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
แล้วแล้ว
ฉีกเรียบร้อยแล้วครับนี่
เดี๋ยวอาจารย์เพิ่นสิต่อ
ลุงขอกาแฟต่อยานะ
ครับครับครับ โอ้ยว่าต้องเอิ้นลูกเอิ้นลิงดอกเอิ้นมันอาจารย์รถเอาอาจารย์
สีกแล้วมันบ่พอ อนามากเต อนามากเต
มากติ
มือบ่ได้เลยครับ
โอ้ โอ้จะได้เดี๋ยวกันกินเราจะเดาเรา
พี่น้อง เออไปเรียนน้ำพอฮอกเขาได้นี่
เขาลงว่าจะ ฮะ
เรียนพูดเขาได้เงินกี่เราเลย
เล่นเล่นคงหอกได้ดีดิ
ได้แล้วได้แล้ว
บ่มือบ่ใส่ได้ครับพี่น้องเจ้าสิต่อยา
ได้ แต่นี่ก็ยังได้สองขวดอ่ะ
ต่อยามือยงเก่ามือตัวนี้จับตัวนี้เจ้าสิต่อยาขอกาแฟน้ำมันซื้อนี่
ได้
อืม
อยู่เก่า
ครับครับ
เมื่อกี้แต่ฟังมันเนี่ยมันจะใส่กันมันก็จะโลกคือกันแล้วบ่
อ๋อได้เบิดเลย บอกฮะ
เต
มากะติบ่มากะติ
อนามากเต2 1 เป็น 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8
ไป โอ้
ตัวขอให้เก็บชิ้นส่วนกระดาษให้ครบ
ครบอยู่ครบอยู่กิน
บ่ครบก็สิเป็นถึงจองปองเข่งเป่ง
เออเป็นดิ
ครบอยู่ครบอยู่
เป็น ช่างมัน
แต่ตัวนี้ล้นหั่นล่ะ
สีกมุนพ่อยังเหรอ
ตัวนี้ล้นหั่นล่ะ
บ่มีกาวเด้อครับในดินก็ได้ กาวก็เส้นมันก็ติดตัว
ได้
ตัวนี้สงสัยยากเลยเด้อ
อืม
แล้วตัวนึงมันล้น จะจับ มันตัวน้อยๆ
ไล่กันไหมมากะติบ่มากะติ
อนามากเต อนามากเต มากเตมากเต
เออ
พี่น้องเบิ่งครับมือผมก็บ่ได้ไปใส่นี่ ผมอยู่ตรงนี้ตลอดเลย เพียงแต่ว่าผมจะใส่วีซ่า ใครจะได้วีซ่ากับคอมเมนต์มาเด้อครับเด้อตัวนี้
คอมเมนต์มาคอมเมนต์มา
รักษาบ่ได้ก็เป็นปอบแน่นอนครับ
โอ้ยมันจะบอกได้มันจะบอกได้
ดึงออกมา
เออดึงออกมา เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เป่าคาถาครับตอนนี้เป่าคาถาก่อนครับ เป่าคาถาก่อน
โอ้
โอ้ยออกช่องเกียรติชนะมาแรง
ว่าเป็นออกเลยหันมัน
บอกดีเด้ออย่าว่าเด้อ
ข่าวมาออกเลย
ว่ามึง
โอ้ เป็นไงครับ
โอ้อาจารย์อย่าลืมผมเด้อปานนั้น
ดึงไปแม่นแผ่นนี้ว่าเจ้าสิกอ่ะ
โอ้อัน
มีห้อยสีกบ่บ่มีห้อย
โอ้ยบ่มีเด้เฮ็ดบ่มีเด้
เฮา
เออ
ไปอันเฮ็ดหยังอัน
เฮ็ดได้เด้อ
เด้อพี่น้อง กระดาษที่เพิ่นที่สีกมุนอุ้ยปุ้ยแล้วก็ให้เพิ่นมาต่อ แล้วให้เพิ่นมาต่อแล้วหลังจากต่อมันสิปานของบ่มีห้อยสีก
คือว่าล่ะครับศิษย์มีครู
อาจจะมีห้อยพับนิดนึง ก็เหลือเสื้ออยู่พี่น้องผมก็ บ่เสื้อมันเห็นกับหูกับตาพี่น้อง
แล้วมันเขียน
นะครับ เกมมายากลต่อกระดาษ
จีนนะจะว่าจีนนะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เด้อครับขอจบแค่นี้เด้อ
ไพ่เด็ด
บ่เสื้อก็เป็นแต่เสื้อได้อพี่น้องผมเสื้ออยู่นี่กระดาษว่าผมให้เพิ่นสีกมุน แล้วก็ให้เพิ่นไปต่อนะครับเบิกออกมาเหมือนบ่ได้สีกเลยพี่น้องอาจจะมีห้อยพับนิดนึง เหลือเสื้อบ่พี่น้อง ครับผู้ใดมักก็กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์มา ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้อยู่ดีแม่งสู้ขู่ทุกคนกินข้าวแซ่บนอนหลับถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อพี่น้องสวัสดีครับ